ครับตัว Launching Gantry ตัวนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายของโครงการนะครับที่จะวิ่ง ไปสู่สถานีบ้านกลับนะครับตรงโน้นนะครับเป็นสถานีบ้านกลับนะครับนู่นนะฮะครับก็ขอ ขอบคุณ นะครับที่ ได้รับชมติดตามในช่องของผมนะครับ sawang songmue นานาสาระนะครับ ซึ่งช่องของผมเนี่ยเป้าหมายก็คืองาน ก่อสร้างถ้าเป็นส่วนใหญ่เพราะผมเองก็เป็นวิศวกรโยธานะครับแล้วก็คร่ำหวอดอยู่กับการ ก่อสร้าง infrastructure ต่างๆครับ ช่วงนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับก็มีโอกาสได้เห็นงานก่อสร้างรถไฟทางคู่และ โครงการขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีด้วยนะครับก็เลยอยากนำเสนอในส่วนนี้มาให้กับผู้ชม ก่อนหน้านี้นี่ผมเคยได้ไปทำงานที่ รถไฟฟ้านครธากาประเทศบังคลาเทศกับบริษัทอิตาเลียนไทยมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็ถึงได้กลับมาเมืองไทยนะครับในสักปีนึงแล้วก็มา ในส่วนของงานสะพานนะครับข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับ ก็มีอะไรก็จะได้อัปเดตให้ผู้ชมทุกทุกท่านได้รับฟังนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามขอบคุณครับ ตรงนู้นจะเข้าไปที่สถานีบ้านกลับนะครับ โน่นเลยนะครับจะวิ่งเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อ จะเข้าไปสถานีบ้านกลับนะครับผมซูมเต็มที่ได้เท่านี้เลยครับ นี่นะฮะ เรา นะครับผมตรงส่วนนี้นะครับ กำลังจะวิ่งเข้าไปในสถานีบ้านกลับนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ Launching Gantry ตัวนี้ได้มาหยุดอยู่ตรงตัว Portal Beam ตรงนี้นี่เองนะครับซึ่งผมเคย มาติดตามตั้งแต่การก่อสร้าง Portal Beam นะครับการ Erection Portal Beam รวมถึงงานที่จะทำ support ต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยความสำเร็จ ก้าวหน้าไปพอสมควรนะครับที่จะข้ามตัว Portal Beam ตัวนี้แล้วก็จะวิ่งเข้าไป สู่ ส่วนที่เป็นส่วนโค้งที่จะเข้าไปใกล้กับสถานีบ้านกลับนะครับเพื่อที่จะไปลดระดับต่ำลง เพื่อให้ ไปลงที่แรมทางขึ้นนะครับที่ผม ได้เคยไปรีวิวตรงจุดหนึ่งนะครับที่เป็นตัว abutment นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวน้ำ ระดับจะค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับลดต่ำเรื่อยๆนะครับลดต่ำเรื่อยๆจนไปถึงตัว abutment ตัวสุดท้ายด้วยนะครับ นี่ก็คือส่วนที่เป็นส่วน บรรจบของ เอ่อโครงการระหว่าง ส่วนที่บรรจบกันระหว่างสองโครงการก็คือโครงการรถไฟทางคู่และโครงการขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม สวยมากๆเลยนะครับ ตรงนี้กำลังแขวนกันอยู่นะรู้สึกว่า จะมีงาน ที่เขาแขวน กันไว้ในสแปนนี้นะครับเหมือนกับเพิ่งติดตั้งนะครับแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับผม ก็เดี๋ยวคงจะสำเร็จนะครับสแปนนี้เพิ่งน่าจะยกติดตั้งไปสักเมื่อคืนนี้นะฮะ สดๆร้อนๆกันเลยนะครับ